โอเคเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปดูว่าวตำเร็วซึ่งไม่ใช่ตำนานมาดูทุกคน
Sorry ass DJ.
โย่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดสำหรับ EP นี้ ซึ่งมันใส่หมวกแล้วก็มันซ้ำอินเทรนไม่ดีบังเอียดก็เลยต้องถอดหมวกแล้วก็ทิ้งไป โอเคสำหรับคลิปนี้ทุกคนบังเอียดจะมาตามหาว่าว ที่ใช้สำหรับแข่งซึ่งมันเป็นว่าวไม่ใช่ในตำนานเลยนะแต่มันเป็นตำไม่นานก็คือตำเร็วนะทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะให้น้องๆดูกันว่าว่าวที่ตำเร็วนั้นที่ไม่ใช่ตำนานนั้นมันอยู่ตรงไหนซึ่งบังเอียดต้องไปหามันน่าจะอยู่ปลายไม้ทุกคนเพราะว่าเขาใช้แข่งซึ่งใช้แข่งหลายปีมากแล้ว แต่บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีไหมที่ปลายไม้ซึ่งบังเอียดจะเอาว่าวตัวนี้ทุกคน นี่มีจะให้ดู นี่คือว่าวตำไม่นานคือว่าวตำเร็วเดี๋ยวบังเอียดจะเอาว่าวตัวนี้ไปไว้บนต้นไม้ แล้วก็ทำเป็นบอกว่ามันค้างแล้วก็บังเอียดก็จะขึ้นไปเอาน้องๆก็จะรู้ใช่ไหมทีนี้บังเอียดบอกน้องๆว่าเฮ้ยว่าวค้างเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเอากันโอเคเดี๋ยวไปดูกันทุกคนแป๊บนึงถือไว้ถือมึงถือไว้แน่งๆเอาถือไว้แน่งๆมาลงใต้เลยเออถือแน่งเออถือไว้ตรงนั้นเออ นี่ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะเอาว่าวนี้ไปไว้บนต้นไม้นั้นซึ่งเดี๋ยวบังเอียดจะมาพบมาดูนะ
ไอ้ไหนงี้แท้กี้
ฉันไม่ดิ
ไหนงี้ ไอ้มือสั่นยังไง
โอเคซึ่งมันค้างแล้ว
เดี๋ยวเป็นวันเลย
ทีนี้ทุกคนรอดูนะ เดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปดูก่อน โอเคเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปดูว่าวตำเร็วซึ่งไม่ใช่ตำนานมาดูทุกคน บอกเลยว่ามันค้างอยู่ตรงนี้ เล็กเดียวนี่บังเอียดเอาไปตั้งใช่ไหม เฮ้ยมันหล่นทุกคนเฮ้ยพอบังเอียดมาทุกคนด้วยดิพอบังเอียดมามันหล่นลงมาทุกคนซึ่งบังเอียดเป็นราชาว่าวตัวจริง ตั้งแต่หลายปีแล้วมันไม่เคยหล่นลงมาเลยพอบังเอียดมามันหล่นทุกคนทุย โอเคเดี๋ยวบังเอียดจะไปลองว่าวตัวนี้ทุกคนดูกันซึ่งสาเหตุหลักที่มันมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมนี่เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดู นี่ทุกคนเสือกออกมันขาดทุกคนจริงเสือกออกมันขาดซึ่งบังเอียดเป็นคนทกเองนั่นแหละเนาะถ้าไม่ทกให้มันขาดเดี๋ยวก็น้องๆว่าแบบไม่สมจริงแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะไปลองตัวนี้ให้ทุกคนดูกันตามมาเลยทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะพาว่าวตัวนี้ไปให้บังหมัดดูเผื่อบางอาจจะรู้ว่าเป็นว่าวของใครทุกคน ซึ่งบังเอียดดูแล้วมันคล้ายๆกับว่าวบังหมัด ซึ่งมันก็น่าจะเป็นว่าวบังหมัดเลยนะ ซึ่งตอนนี้บังหมัดใส่แว่นแล้วกลัวไม่หล่อนะกลัวไม่หล่อเท่าบังเอียดนะ
ตาดำ
นี่ บังหมัดนี่ว่าวใครบังหมัด
บังเอียด นี่ตามหาตั้งนานนี่ขาดบังเอียด
จริงหรือ
นี่
จริงหรือ
มัน
ไม่ใช่บังเอียดเอาไปแขวนไว้เมื่อกี้นี่
ผิดลำแล้วสา
หักคิ้วแบบไม่เห็นดูเลยซึ่งบังหมัดเอาขวดเบ็ดมาทำพือ
มันจะเอามาลงว่าว
ตัวไหน
ตัวที่มันไม่ขึ้น
ตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นเลย
ทิ้งเลยทุกคนซึ่งมึงเห็ดเป็นคนชอบพังมากเดี๋ยวมึงเห็ดจะให้บังหมัดวิ่งให้ซึ่งมึงเห็ดวิ่งไม่ได้
ใช่
เพราะว่าบังเอียดไม่ใช่เป็นคนชอบวิ่งราวทุกคน
บังเอียด
บังเอียดเป็นคนชอบวิ่งมาราธอน
วิ่งไม่ได้
ทุยโอเคบังหมัดอะวิ่งราวเก่งนะทุกคน
ใช่แล้ว
วิ่งราวแถวบ้านอะฮะฉุกเก่งในทุกคน
ไม่ใช่คือวิ่งไปเก็บราวตอนฝนตกนะ FC
อ๋อใช่แล้วทุกคนโอเคยังเข้าใจผิดเอาบังหมัดต่อเชือกออกด้วย
ได้เลย จัดไป
ดูทุกคนวิธีการต่อเชือกออกของบังหมัด ซึ่งมึงอยากจะให้น้องๆดูวิธีการต่อเชือกออกของบังหมัด
บังหมาดก็เพิ่ง จะได้วิชามาจากบังเอียดบังเอียดให้บังหมาดต่อเลย ไอ้ยาลังกะ เงียบจริง
ฮ่าเฮ้
ไอ้ยามันพลาด
บังหมัดบอกว่าพูดคนเดียวทุกคนเฮ้ย โอเคเราไปลองกันเลยทุกคนไป กินพร้าว เพราะว่าคืนนี้จะทำการบ้าน ซึ่งพร้าวน้ำอ่อนใช้ได้เท่าพร้าวหอม บังหมัดหัวเราะแบบนี้สงสัยไม่ได้นอนกับเมียหลายคืนเพราะว่าอยู่แต่บนต้นไม้ครับทุกคน ถูกตีไหมเราบ้านถูกตีไหม
ไม่ผมไม่ได้ตี
นอนแล้วยังอ่ะนอนแล้วยัง
ไม่ได้ตีแน่นอนเพราะมันไม่เข้าบ้าน
อ๋อใช่
ไม่มีทาง
เพราะว่าคือเดินเดินเข้ารั้วแต่ไม่ถึงบ้านใช่ไหม
ใช่ว่ามัน
เวียนขึ้นต้นไม้ก่อน
จะย่องขึ้นไปบนต้นไม้ทันที
โอเคซึ่งบังหมัดพวกแกออกอยู่3 วันแล้วทุกคน
เดี๋ยวมาดูก่อนให้บังเอียดตรวจสอบก่อนได้ไหมบังเอียดกันไหน
ไม่ได้บังหมัดขึ้นหน้าอีกเลยบังหมัดมันแก่แรงบังหมัดแล้วเดี๋ยวมันหูท้ายขวิด
แข่งว่าวแล้วแข่งว่าว
ตัวนี้เอาด้วยไหม
เอาด้วยเอาด้วย
เอาด้วยไทยใช่ไหมเออนี่พี่เล็กบอกว่าตัวนี้อ่ะว่าวแข่ง แข่งที่ไหน
แข่งที่นี่แข่งที่กระบี่
เขาไม่แข่งด้วยเลยบอกเลยตัวนี้แทงดีเกินบอกเลยไม่มีคู่แข่งแล้ว สั่งซื้อที่ไหนครับตัวนี้
สั่งคือลักออกมาแล้ว
โอ้ยไม่กล้าบอกครับกลัวคนอื่นมาซื้อกันละโอ้ยตายดิพระเจ้าโอเค เดี๋ยวไปเอาเชื่อเฮ้ FC ผ่านนะครับทุกคน FC ผ่านทุกคนดูนะครับการส่งว่าแบบถูกวิธีลูกพี่เล็กแป๊บนึงลูกพี่เล็ก ลูกพี่เล็กเอา นี่คือการส่งว่าแบบถูกวิธีนะทุกคน โอเคทุกคน
จะไปดูว่ามัน
ลูกพี่เล็กบอกว่าจะเป็นหัวทุกคน เรามาลองของเราวันดีกว่าซึ่งเป็นว่าวแข่ง
ใช่ตัวนี้
ที่หลุด ที่ขาดมา
ที่ขาดมา
มันน่าจะขึ้นดีมาก
วันนี้บันหมากก็ถอดแว่นก่อนนะมองไม่เห็น
ใช่
ตาไม่ดี ถอดก่อน
มังเงียดไม่ต้องบนใช่ไหม
บังเอียดไม่ต้องโบน
เพราะว่ามันขึ้นดี
บังเอียดเราถ่ายก็
โอเคมังมาจัดไป
มาจัดการให้ เรียบร้อย
ทุกคนรอดูนะตอนนี้มันกำลังจะเบิดแล้วซึ่งมังเงียดไม่มีคลิปลงทีตอนนี้ <laughs> มังเงียดจะซูมไปดูเซียนหมาด ซึ่งจะวิ่งว่าวคนเดียว โดยการพิงไว้กับ ต้นหญ้าคาและก็ปล่อยสายแบตให้มาถึงประเทศไทย เดี๋ยวตอนนี้ควิดทีเดียวขึ้นคอยดูบอกเลยว่ามันน้อยมาก
มาดูกันเลยวันนี้มาได้คันเบ็ดใหม่มา ไอ้อะไรกัน
ว่าแล้วของมังเงียดข้างบ้านศูนย์
ฮะ
ฮะ
เนี่ยนะ
เฮ้ย
เนี่ย
ยังไงจะโฟกัสที่ว่าวนะครับไม่โฟกัสที่คนวิ่ง
ไม่ต้องโฟกัส
เพราะน้องๆจะได้รู้ว่าว่าวตัวนี้ที่เป็นตำเร็วไม่ใช่ตำนานมันจะขึ้นดีสักแค่ไหน ดูจากอัตราส่วนแล้วมันน่าจะเฉียวฟิตตุงฟิตตุง พร้อมไหมบังหมาด วิท ฮึบโอ้ทุกคนเห็นไหมมันขึ้นดีมากทุกคน แสง ลงไว้มันน่าจะขึ้นดี เดี๋ยวบังเอียดเอาอันนี้หักออกนิดหนึ่ง บังหมาดพร้อมไหม บังหมาดพร้อมไหม ดึงเชือกไอ้ตึง พร้อม ไป ทีเดียวทุกคน บังเอียดใส่ให้ทีเดียวขึ้นเลยทุกคนดู บอกแล้วตัวบังเอียด ลาวใบชัดๆต้องแบบโอ้โหนกปีกหักแล้วทุกคน วันนี้เราจะไม่คุยด้วยครับเพราะว่ามันไม่ขึ้น
จบเลย
ใช่มึงอยากจะพาทุกคนไปดูเซียนว่าวตัวจริงของกระบี่ อ๋อ เนี่ยนะครับคลิปต่อไปน้องๆจะได้เห็นเซียนว่าวคนนี้ ซึ่งวันนี้ก็พาตัวนุ้ยนี่มาวิ่ง ซึ่งมึงอยากจะไม่ให้ทุกคนดู เราจะอุบไว้ก่อน อ๋อนี่คือใครครับบังหมาด
โอ้โห
นี่คือใคร
ดูบางอย่าดูหน้าคล้ายกันไหม
เฮ้ยสิบเลย นี่คือปักของบังหมาดโอ้โหราชาว่าวตัวจริงคลิปนี้บอกเลยว่า
นี่ไง
ไม่เท่าไหร่แต่คลิปหน้ารู้เรื่องทุกคน
ดูเลยนี่
นี
นก่กี่เซนบางเอียด กี่เซนบางเอียดดู
ประมาณ 30
บางเอียดดูเอง
แอ่งนี้ประมาณ15ซึ่งบังหมาด เจอเราชาวว่าวตัวจริงแล้วทุกคนนะทุกคนโอ้โหชายชื่ออะไรชาย ชื่อบังเลบ
บังเดช
ให้ตายที่พระเจ้าบังเลบนะครับไม่ใช่โอ้โห
โอ้โห มันขึ้นจริง
เฮ้ยมันต้องติดอยู่คลิปบังหมัดแล้วบังเอียดอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวบังเอียดจะไปลักว่าวเฮ้ยนี่ว่าวใครนี่ว่าวใคร
เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำคลิป ซึ่งอาจจะขาดทุน
น้องจำได้ไหมเดี๋ยวบังหมัดจะไปตามคลิปไปตามช่วงมันเลย
ใช่เลยจัดไป
เดี๋ยวหมัดจะไป
ลักโปรโมทแบบรวดเร็วมากเลยครับทุกคน
ไปก่อนต้องไปก่อน
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้ไปบุกบ้านชายบังเลบกันนะครับทุกคนคลิปนี้บังเอียดขอจบคลิปก่อน เพราะว่าบังเอียดเหนื่อยแล้วทุกคนซึ่งวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าว เอาซึ่งเขาอยากออกกล้องบังเอียดก็จะให้ออกโอเคทุกคนโอเคซึ่งได้ออกกันมาทุกคนแล้วนะทุกคนโอเค FC ใคร
FC บังเอียด
เฮ้ยจะไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ยยังอีกคนหนึ่งเขาวิ่งมาแล้วตอนนี้เขาก็อยากออกกล้องเหมือนกัน บังเอียดใจดีมากเห็นไหมทุกคนซึ่งบังเอียดจะไม่เก็บตังค์นะเอาบังเอียดให้ว่า yo what's up นะครับเดี๋ยวบังเอียดจะนับ1 ถึง 300โอ้มีการดังโอ้ทุกคนโอเค1 ถึง 3แล้วว่า yo what's up นะครับโอเคครับเอ้า3
Yo what's up
โอ้ทันเว้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยตายที่พระเจ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ต้องอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดกับ FC บังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน รอชม EP หน้าเซียนว่าวตัวจริงของกระบี่ซึ่งเป็นปะของมันอีกทีทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ